หนองคายครับคุณผู้ชมไปดูบั้งไฟพญานาคไปดูลูกไฟจุดขึ้นมา ปีนี้ไม่เหมือนกับทุกปีเอ๊ะทำไมไม่เหมือนกับทุกปี
อืม อ๋อ
บั้งไฟมีเยอะกว่าปกติหรือเปล่าเอ๊ะหรือบั้งไฟไม่มีบั้งไฟมันเยอะเหมือนทุกปีแหละครับและที่สำคัญคนก็ไปกันเยอะไปรอกันแน่นริมโขงเลยแต่ยิ่งไปกว่านั้นท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินไปดูบั้งไฟพญานาคเมื่อคืนนี้ด้วยครับคุณผู้ชมครับอ้าวลองไปดูบางช่วงฮะเมื่อคืนนี้บั้งไฟขึ้นมาเยอะขนาดไหนครับ เฮกันลั่นเลยเพราะปีนี้นักท่องเที่ยวไม่ผิดหวังครับคุณผู้ชมที่ไปรออยู่ฝั่งริมโขงที่หนองคายนี่เลยครับเกิดปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคขึ้นบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับที่พุทธอุทยานนานาชาติปทุมรัฐธรรมเจดีย์อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเพราะว่าเมื่อวานนี้ออกพรรษา สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด นะครับผมเจ้าเชื่อบอนี่นะฮะเราก็นำเสนอกันทุกปีบางปีมันจะมีฝนตกแต่มันก็เห็นนะทุกปีอ่ะคุณผู้ชมฮะรวมทั้งปีนี้ด้วยฮะเขาบอกว่าเราก็เลยถามชาวบ้านบอกว่าเอ๊ะบั้งไฟลูกแรกของปีนี้มันเกิดตอนกี่โมง
อา อา
บางทีมันก็ช่วงค่ำๆใช่ไหมครับคุณผู้ชมแต่ปรากฏชาวบ้านบอกว่ามันเกิดประมาณหกโมงเย็นครับนับไปได้ยี่สิบเก้าลูกที่บ้านต้อนนะครับอำเภอรัตนวาปีครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวเองนะครับก็โอ้โหสร้างความตื่นตาตื่นใจได้เฮกันลั่นเลยนะครับผมซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขามารอกันตั้งแต่ช่วงเย็นนักท่องท่องนักท่องเที่ยวเนี่ยนะมารอกันเต็มเลยฮะและขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับบั้งไฟพญานาคเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยทีมข่าวที่เรารับรายงานมามันเกิดต่อเนื่องกระจายหลายจุดนะในจังหวัดหนองคายเนี่ยริมฝั่งโขงนี่แหละจนกระทั่งถึงเวลาสี่ทุ่มมีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นแล้วหกสิบเอ็ดลูกด้วยกันนะครับ
อืม โอ้โฮ
และปีนี้ที่ไม่เหมือนเดิมเพราะว่าปีนี้นี่ฮะท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับก็ไปร่วมชมบั้งไฟพญานาคกับบรรดานักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ชาวบ้านด้วยนะครับผมนี่หลังจากเป็นประธานเปิดงานประเพณีออกพรรษาแล้วก็บั้งไฟพญานาคโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่นะฮะบรรดานักท่องเที่ยวก็ปรบไม้ปรบมือต้อนรับท่านนายกนะไปดูบั้งไฟพญานาคเมื่อวานนี้นะครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็นสีสันนะฮะเป็นบรรยากาศที่นำมาฝากกันเป็นเรื่องเที่ยวไม่ผิดหวัง
อื ม โอ้